ไอทำต้นยางหน้าตายนะคะ วิธีทำดูได้นะคะ
อันนี้เป็นสวนของไอ พี่สุรัตน์นะคะ วันนี้เราจะมาทำการรักษาสวนยาง
เอาจอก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 
ต้นที่ไม่กินปุ๋ยนะคะ หรือว่ายางหน้าตายนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ
ไม่ต้องเอากว้างนะไม่ต้องเอาออกกว้างเอาแคบพอเพราะว่าน้ำเรามัน น้ำเขามันน้อย
รอบแรกเราจะใช้ปุ๋ยนะคะ ไลออนแมนของเรานะคะ หรือว่าสารแร่นะคะ ที่เป็นระบบเม็ดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพื่อกระตุ้นให้พืชนะคะ กินปุ๋ยได้นะคะ แล้วก็ไปฟื้นฟูทำให้พืชแข็งแรงนะคะ ลักษณะต้นนะคะ ที่ไม่กินปุ๋ยเปลือกเขาจะแข็งมากนะคะ และที่สำคัญเขาอาจจะเคยป้ายหน้ายางมาด้วยค่ะ ถ้าต้น แตกกาบแตกอย่างเงี้ยนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรมันเดี๋ยวเปลือกมันก็จะร่วงออกเองนะคะ แล้วจะมีเยื่อใหม่หุ้มขึ้นมานะคะ เปลือกโคตรแข็งเลย เปลือกโคตรแข็งเลย
เอาหัวหน้าแนะนำสารหน่อย
อันนี้เขาเรียกว่าสารโพแทสเซียมนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปสารตัวนี้จะทำหน้าที่นะคะ ลดความเป็นกรดเป็นเปรี้ยวในดินนะคะ ปรับค่า pH ของดินแล้วที่สำคัญจะเป็นอาหารเสริมทำให้พืชของเราเจริญเติบโตนะคะ จากเปลือกแข็งๆน้ำยางไม่ออกนะคะ
เอาพี่
ก็จะสามารถช่วยได้นะคะ ในการที่ว่าทำให้พืชกลับมาสมบูรณ์เหมือนเดิมนะคะตัวนี้เรา
เดี๋ยวจะไป ขายยานะ
ต้นที่ไม่ออกนะคะ
จะได้แนะนำ
ก็คือต้นที่ไม่ออกนะคะเราจะ
ว่าสวนไผ่สวนไผ่จังซี่นะ
ใช้อยู่ประมาณ3ช้อนแกงต่อน้ำ 20 ลิตรนะ
ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ
ไปเลยเหรอ
คะให้ทำประมาณ2อาทิตย์นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้หัวหน้าเพิ่นแนะนำค่ะว่าสวนพี่
สารแร่ตัวนี้นะคะ
ซื้อหยังค่ะ
พี่ชื่ ออย่างค่ะ
ชื่อยูครับ
สวนพียูนะคะอันนี้ สวนพียูนะคะ สารแร่ ใช้ประมาณ3ช้อนแกงนะคะ ต่อน้ำ20 ลิตร ทำอย่างนี้ให้ได้2อาทิตย์นะคะ
แต่อันนี้มันถังใหญ่น่าจะสี่
อาทิตย์ละครั้งก็พอค่ะ
อันนี้มันถังใหญ่
จะใส่ลงไปเลย หาไม้มาค้นค่ะ หาไม้มาค้นค่ะ นี่เปลือกแข็งแสดงว่าเขาจะเคยป้ายยาเลยเนาะ
น่าจะโดนมาแล้ว
จ้ะเพราะว่าเนื้อแห้งเนี่ยค่ะ
เพราะว่ายางมันเนื้อเสีย
เนื้อ ถ้าคนไหนที่เคยป้ายหน้ายางนะคะหรือว่ายาป้ายยาเร่งนะคะ
หลายเห็นไหม พี่หนูเบิ่งต้นยางแล้วมัน
มันจะกินเข้าไปข้างในจนเนื้อเรามันแห้งเลยนะคะ
ค่ะคนเลยค่ะ คน
เนื้อข้างในแห้งแล้วก็เปลือกแข็งนะคะ
เลย
เนี่ยค่ะเบิ้งค่ะเปลือกโคตรแข็งเลย ถ้าเบิ้งได้อีก2อาทิตย์ถ้าเจ้าเฮ็ดได้เด้อลูกสิบอกเล็บเฮ้านี่ก็จิ้มได้เล็บเฮ้าสิจิ้มเข้าไปได้เลยนี่แต่อันนี้มันจิ้มบ่ได้เล็บเฮ้าสิหัก อันนี้ค่ะเบิ้งเปลือกแข็ง แต่ถามว่าฟื้ บ่ฟื้น จังได๋ก็ฟื้นค่ะอยู่แต่ว่าเปลือกแข็งแห้งพวกนี้บ่ต้องมาแกะมันดอกเดี๋ยวมันเหยื่อมันหุ่มมันก็จะจูเอง จ้ะ เอาสิเฮ็ดจังซี่2 อาทิตย์ โอเค ลุยเลยค่ะ ใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะสวนพี่ยู่มือนี้เขาเฮ็ดเป็นอันมือแรกนะคะเดี๋ยว นับไปอีก7 มื้อคือครบ7 วันนะคะเฮาก็จะเข้ามาติดตามอีกรอบนึงว่าจากต้นแข็งๆนะคะ เปลือกแข็งกรีดบ่ใครเข่าแล้วก็น้ำยางบ่ออกเนี่ยอาทิตย์ที่2มาสิมาซ้ำนี่มันสิดีขึ้นบ่นะคะแล้วที่สำคัญถ้าท่านใดที่สนใจนะคะที่เขามารับชมนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำถ้าอยากเฮ็ดก็ง่ายๆแค่นี้ค่ะปุ๋ยเฮานี่คือละลายง่ายนะคะไม่ใช่ชีวภาพนะคะแต่เป็นกลุ่มแร่นะคะเป็นธาตุอาหารหลักอาหารรองนะคะผสมเข้ามานะคะมีหลายๆตัวถ้าผู้ใดสนใจในปุ๋ยก็ทักมาได้แต่ถ้าสนใจในตัวแรกก็ทัก
เดี๋ยวมันสิไหลไปสร้าง สิไหลไปใส่กระสร้างค่ะแม่อ้าย
สอบถามมาได้นะคะ
เพราะว่าหากมันอันนี้ไปแล้ว
หากมันอยู่กว้าง
0985141738 นะคะ
ให้มันไหลไปเลย อยากไหลไป
นะคะเห็นบ่ปุ๋ยละลายละ
เห็นบอกปุ๋ยละลายไปแล้วค่ะ
ครับ
ปุ๋ยละลายหมดแล้วนะคะ
เปิดน้ำละลายแล้ว แล้วก็อันนี้ถ้ามีบังนี่หนูผิวหนาให้แล้ว
มันบ่มีครับ
บ้างบันนี้บ้างอันนี้เดี๋ยวเอาต้นนี้
เนี่ยค่ะปุ๋ยละลายหมดแล้วนะคะ ปุ๋ยละลายหมดแล้วนะคะทำอย่างนี้นะคะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาติดตามอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค เนี่ยค่ะเฮ็ดจังซี่เราให้ได้2 อาทิตย์อาทิตย์ละครั้งแต่ที่เรารักษาหามมาเปิดกลีบนะจ้ะห้ามเปิดกลีบนะคะ
ครับ เพราะวันนี้ก็ปิดไว้เป็นปีแล้วเหรอครับ
<laughs> จ้ะ แต่ว่าประเทศถ้าอ้ายเฮ็ดได้เรื่อยๆมันจะดีเลยถ้าต้นได้ที่ออกปกติถ้าอ้ายอยากได้น้ำยางหลายๆอ่ะอ้ายพยายามนุ่งเสียค่ะเงาละคัน2 คันก็ยังดีไม่จำเป็นต้องเปียกอะไหม
อืม
แต่ถ้าฝนตกนี่อ้ายหยอดจังซี่ก็ได้เอาใส่ซ้อนห้อยๆไว้
อันนี้มันรอบแรก โอเคไปต้นไม้ได้ค่ะ
ฝนตกมามันก็สร้างคนค่ะต้นข้างนั้น
ไม่ได้
จ้ะหนูผูกเสือกไว้อยู่
เพราะว่านี้มันจะเน้นแน่เพราะว่ายัง
เดี๋ยวไป ไปเลย
เอาอันนั้นคุณ
เอาจอบครับ
ไปไอ้
ไปอีกต้นหนึ่งนะคะ
เอาไอ้ลองเห็ดจากต้นก่อน
เรามีเชือกมัดไว้อยู่
ไอ้เนาะ
ลองเห็ดเบิ่งจากต้นกันนะ
ให้เจ้าของสวนทำเอง
จะได้หุ่น
<laughs>
ที่
เราทำเลยค่ะ
เอาบ่ต้องเอาออกกว้างก็ได้ไอ้จ่อๆก็ได้ค่ะ
เอาออกอีกจักหน่อยออกอีกค่ะโอเค
ค่ะ
เพราะว่ารากมันกินข้างนอก
ทำนั่นละพอละ ค่ะ
โอ้หักมัน
ใหญ่มันนี่
ค่อยๆค่ะค่อยๆ
บางคนเขาเจ้าใส่ปุ๋ยนะเขาเจ้าต้องไถแม่นบ่ค่ะไถ
พี่ยาออกไหมไอ้
ครับ
เราหากยางมันขาดมันก็กินบ่ได้เด้ค่ะบ่แม่นว่าไถแล้วหากยางขาดแล้วใส่ปุ๋ยมันจังกินมันบ่แม่นถ้าปากมันเจ็บมันก็กินอาหารไม่ได้เหมือนเดิม
อืม
การใส่ปุ๋ยบ่จำเป็นต้องมาไถพาให้ค่ะ
เห็นท่านในเห็นไทยแล้วเนาะสวนข้างๆนะ
ไม่ต้องไถค่ะเพราะว่า
บ่ค่ะบ่ต้องหาย
ถ้ารากมันเจ็บมันก็กินไม่ได้เหมือนเดิม
ต้นมันก็จะแค่แข็ง
แม่นค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นว่ามันแข็ง
ไม่ต้องออกกว้างหรอกอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ถามว่าฟื้นบ่ฟื้นค่ะ เพราะว่ารากมันยังมีน้ำยางอยู่ฟื้นค่ะมันได้กินปุ๋ยมันก็ฟื้นแต่นี่เบิ่งแหน่แข็งแกแดอยู่
จอก
เฮ็ดจังซี่ล่ะมือใดว่างอ้ายก็เฮ็ดแต่ว่าถ้าต้นใดที่อ้ายกรีดขายซุมื้อน้ำยางออกอยู่ปกตินั่นพยายามผิวให้ได้ ผิวหน้ายางบำรุงหดเหงาละขันสองขันก็ได้จ้ะยางจอกจอกจอกก็ได้ แล้วเจ้าเสียวยางหนีบ่เหมือนเลย แล้วก็ยางเจ้าสิบ่ส้ม แต่ถ้าช่วงพัดใบหน้าแล้ง ทุกสิบอกอันนึงเด้อถ้าช่วงหน้าแล้งนะมีเวลาก่อนยางผัดใบน่ะใส่รถอีแตกเลยค่ะ เอายาเทลงจูกเลยแล้วเวลามันปงใบนะบอกโอ้งามใบหนาต้นลูกค่ะ
แมน
ตรงนี้ รับประกันได้ เนี่ยเฮ็ดจังซี่เห็นบ่ปุ๋ยเขาก็ละลายละ ถ้าพ้นมาถ้าเบิ่งเด้อ นี่ตอนนี้มันยังแข็งเขาแท่งมาเขาถ้าเบิ่งได้ว่า ไม่จิ้มฟันกับแท่งเขาแต่หดได้2 อาทิตย์อีหลี เนี่ยค่ะเห็นสิล่ะคุณสองต้นท่านได้ไปเฮ็ดแม่บอกให้ไปเฮ็ด
ไป
สองต้นโอเค
น้ำมันพอ
บ่พ่อก็จะเอามาใส่ใหม่จ้ะ
พออยู่ดอกค่ะ หนูสิเฮ็ดให้มันพอ
แต่บ่พ่อจะให้เราเอามาใส่ใหม่
<laughs>
บ่จังให้เราอ่อนใส่ใหม่อีกนะ
ปลูกแล้วบ่ต้นคุณ
ยังจ้ะนี่กำลังไป
เขากล่องน้ำมูลเนาะ
<laughs>
เอามาให้ดูบ้าง
เอ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะ อีกอาทิตย์หนึ่งเราจะมาติดตามผลนะคะ
เอานี่ไปนำ